นะเอาโอเคเอาเลยครับเริ่มก.ไก่เลย
แน่นอน
แน่นอนนั่นล่ะ ช้าช้า
ก็อือก็ไก่ ขอไข่ในเล้าคอขวดของเราคอควายเข้ามา คอคนขึ้นเขาคนละครั้งข้างฝา ใจก้าโจจาใช่ดีจอฉิงตีดังจองช่างวิ่งตอนโซ่รอบทีส
ช้าช้าๆก็ได้
เทคู่ยันโนยินโซฟาโนเชลาสมพันตอบดักคุณ หันโตทานเข้ามาลงพอนั่งโซหน้าขาวชอบพุทธเดินย่องเดินเน้นไม่มองเราเด็กต้องนิมมตต่อหลังตรงเรา แม่คนคนละหาเราทองทองทองก็นิยมมุ้งฝอกไฟบอลไว้ครับผมบอกว่าปลาตะกบ ทำลังฟ้าฟ้า
ไหนฝอฝาอยู่ไหนฝอฝาเมื่อกี้เนี่ยใช่
นโมละมือ
เออเบอร์ก็เบอร์เอาฝอฝาอะไรครับ
ฟ้าฟ้าทอทันทอทันบังตั้งโซฟันสาจังเผากลางใบบางมันคึกคัก เดี๋ยวจักเขี้ยวใหญ่ลงเรือพายไปเราลึงใส่เราแหวนลงยาว่าสลังเนี่ยเหงาว่าสีหนวดยาแต่ละคนลองหัวหิมเสียบ้านเราจุลบ้าจอกเอาหงางเงงองหัวหูตะโต
โอ้เก่งจังเลยเยี่ยม อยากได้ของรางวัลแล้วใช่ไหมรอแป๊บหนึ่ง
หายไปไหน
อยากได้รางวัลไหมอ้าวทำไงเอาครับทำไง
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับโอ้ แกะเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
เป็นไหม
ไม่เป็น
เดี๋ยวพ่อแกะให้นั่นไงนะโมแกะเป็นอยู่นั่นไง ว้าวได้รางวัลด้วย โอ้ได้รางวัลกินด้วย ได้ไหม
มะพร้าวอ่อน
ใช่อร่อยไหมครับ รางวัลคนเก่งใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ไหมใช่รางวัลคนเก่งไหมครับ อืม